ได้หนักได้ไหมเนี่ยจะมูกัน3 โมงก็ได้อย่างพวกอ่ะ อีก2 โมงไม่2 โมงคงยัง
ไดกิ้นอินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้ balance pressure นะ แอร์ใหม่นะเพิ่งติดตั้งเสร็จเพิ่งปล่อยน้ำยานะแว็กเสร็จแล้วปล่อยน้ำยาแล้ว balance pressure อยู่ที่280นะครับ280 psi นะ balance pressure นะ ไดกิ้นอินเวอร์เตอร์ 24,000 BTU นะครับ2 ตันนะ เดี๋ยวลองดูกระแสนะครับช่วงทำงานนะครับเทียบ pressure นะ ตัวในทำงานแล้วใช่ไหมอารมณ์ ตัวในทำงาน เริ่มแล้วนะครับเริ่ม run แล้วนะครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับผม รอบต่ำนะ1 จุด ประมาณ 1.8 นะครับ เพิ่มเรื่อยๆแล้วครับ มันอัดเลยนะมันค่อยๆอัดเลยนะมันไม่เดินรอบต่ำเลยทีเดียวนะอัดค่อยๆอัดเลย pressure ตกมาเหลือ100แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ตกเหลือ100ก่อนนะช่วงคอมดูดนะ แล้วค่อยๆขึ้น อาจจะเป็นช่วงที่ expansion เปิดก็ได้นะครับช่วงนี้ประมาณ150ขึ้นไป150ประมาณ3แอมป์3แอมป์นะครับ ประมาณ 2.9 2.9 มันอยู่ที่190 psi นะครับ ลดรอบลงนะตรงนี้ลดรอบแล้วครับ ลดรอบลงนิดนึงแล้วลดรอบนิดนึง แล้วเดี๋ยวมันจะอัดอีกทีนะครับ เดี๋ยวมันจะอัดรอบอีกทีนึง ช่วงนี้ 1.1 1.7 แอมป์นะครับช่วงนี้เดินรอบต่ำนะ กลับมาเดินรอบต่ำ กลับมาเดินรอบต่ำไอ้ pressure อยู่ที่220นะครับ220นะ นี่นะ220ที่ 1.7 แอมป์ เริ่มอัดรอบแล้วครับ เริ่มอัดรอบนะมันจะอัดจนสุดเลยนะครับ ถ้ายังทำความเย็นไม่ได้มันจะอัดจนสุดเลยนะ สุด full scale เลยนะ ตัวนี้มัน นี่นะเดี๋ยว 8.2 แอมป์นะครับ สเกลนะ กระแสไฟที่กำหนด 8.2 แอมป์ แล้วก็ maximum 10 แอมป์นะครับ maximum 10 แอมป์นะ โอ้ยเหนื่อย set temp เท่าไหร่
น่าจะ23
โอเค ตอนนี้ set temp มา 23 องศานะครับ อัดกระแสขึ้นมานิดนึงนะจาก 1.8 มา 2.3 pressure ลดลงจาก 220 เหลือ 210 เริ่มอัดอีกแล้วครับ เริ่มอัดอีกแล้วนะ อัดไป 2.8 2.8 แรงดันอยู่ที่ 200 นะครับ 200 นิดๆ 200 หน่อยๆนะ 200 นิดๆนะ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ เผื่อไปเจออาการเสียนะ ตัวนี้ค่ามาตรฐานติดใหม่เลยนะครับ ค่ามาตรฐานติดใหม่เลยนะ pressure เทียบแรงดันนะ ถ้าไปเจออาการ แปลกกว่านี้ก็อาจจะมีปัญหานะครับ น้ำยาขาดตันระบบอะไรก็ว่าไปนะครับ
หรือไฟขีดด้วย นี่ไฟเลย แล้วนี่ไปไหนกัน งานต่อ งานต่อไป
ออกเท่าไหร่นะ23อ่ะ ออกรถ20เอา20เอาหมูมิเตอร์ดับ ทำไมกระแสเปลี่ยนอ๋อ มิเตอร์ไอ้นั่นมิเตอร์ ไฟคีบไม่ดี ทำไมกระแสเปลี่ยน โอ้กระแสเมื่อกี้ไม่ได้กระแสจริงนะครับมิเตอร์คีบไม่ค่อยดีนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมประมาณนี้นะ 3.8 ที่200นะ 3.8 แอมป์200 psi อันนี้มิเตอร์คีบดีแล้วนะครับเมื่อกี้คีบไม่ดีกระแสน้อย อันนี้นะคีบดีแล้วนะอันนี้นะ เอาค่านี้นะครับ 3.8 3.9 นะ pressure 200 ลมร้อนนะ ร้อน
ร้อน
8 นาทียังไม่อัดรอบเลยนะครับ8 นาทียังไม่อัดรอบเลยนะตอนนี้เซตลงมา20ลองดูนะครับ ว่ามันจะอัดรอบให้ที่กี่นาทีนะ โหมดคูณเปล่า โหมดคูณไหม อยู่ใช่อยู่โหมดคูณป่ะโหมด คูณหมูไปดูโหมดคูณป่ะ คูณไหม
ไม่อัดง่ายหรอกที่หาย
เย็นป่ะ เย็นแล้วเหรอ
ยังไม่เย็นง่ายหรอก
ไม่เย็นมันต้องอัดไง ถ้าไม่เย็นมันต้องอัดรอบ นอกจากมันเย็นแล้วมันถึงไม่อัด มันเย็นมันต้องอัดให้เย็นอ่ะ มันถึงจะลดลง กี่นาทีดูก่อน10 นาที เริ่มอัดรอบแล้วครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะประมาณ10 นาทีนะ10 นาทีอัดรอบนะครับ pressure จะเริ่มลดนะครับถ้าความเริ่มอัดรอบนะ pressure จะเริ่มลด7 แอมป์ครับ7 แอมป์ที่175
เก็บไว้เหรอ
ครับเก็บค่าไว้ครับ 7 แอมป์ที่175นะครับ175 PSI 7.2 แอมป์ น่าจะอัดอยู่ประมาณนี้ครับไม่ถึง full load นะ full load มัน8เท่าไหร่10 10นะครับ full load ประมาณ10 แอมป์นะ10จุดเท่าไหร่10.5 10.5 แอมป์นะ full load ตัวนี้ทำงานนี้แค่7 แอมป์ ถ้าความเย็นไม่ได้จริงๆมันถึงจะอัดขึ้นไปนะครับอัดขึ้นไปจน full นะ ถ้าอัดขึ้นไปถึง10 แอมป์มา pressure ก็อาจจะเหลือประมาณ140 130 140นะครับ แต่ถ้ามันอัดมันทำประมาณนี้แล้วถ้าความเย็นมันได้มันก็ รักษาอยู่ประมาณนี้แล้ว ถ้ามันเย็นพอมันก็จะลดลงนะครับ ประมาณนี้นะเป็นแนวทางนะครับ10ประมาณ10นาทีนะมันจะอัดเริ่มอัดรอบนะครับ